จริงดิเป็นยังไงอ่ะ
มันเริ่มเข้าลึกแล้วมันเริ่มเข้าลึกแล้ว
อ๋อ
มันต้องเข้าไปอีก Hello I'm Furby สวัสดีครับผม ketchup jo วันนี้นะครับผมได้ของฝากจากที่อเมริกาเนี่ยเพื่อนส่งมาให้นะครับ และวันเนี้ยพอผมเห็นปุ๊บเนี่ยผมเลยนึกถึงน้องสุดที่รักคนหนึ่งเลยนะครับ เป็นรุ่นน้องที่เคยเรียนด้วยกันที่อเมริกานะครับ นี่เลยวันนี้ผมมาหาน้องกันแล้วนี่ น้องวีวี่นะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับแหมไม่ได้เจอกันตั้งนานสวยขึ้นเยอะเลย
วิวีค่ะ อืมไม่ได้เจอกันนานมากเลยนะคะพี่โจ
ใช่ไม่เจอกันตั้งนาน
อืม
วันนี้นะครับ พี่มีอันนี้เลย นี่ เรียกว่า smart swab เคยเห็นไหมเอ่ย
ไม่เคยเลยอ่ะนี่ของอเมริกาเลยเนี่ยมีแต่ภาษาอังกฤษอะค่ะ
ใช่ครับ เป็นไม้แคะหูแบบว่าหัวมันเป็นหัวสว่านอะ
อ่าฮะ
เราเคยใช้มาก่อนปะ
ไม่เคยแล้วแบบมัน spin spin แล้วก็ทำให้แบบออกมาอย่างนี้หมดเลยอะ
ชอบชอบแคะหูไหมถามนี่เนี่ย
ชอบอะชอบอะ
เออ
<laughs> ชอบอะแบบ
โอเค เดี๋ยววันนี้เรามาดูนะครับว่าไอ้อันเนี้ยมันจะใช้งานได้ดีแค่ไหน
ได้เลยค่ะ
เดี๋ยวเรามาแกะดูกันเลย เดี๋ยวอยากจะพูดถึงศัพท์ภาษาอังกฤษนิดนึงก่อนเกี่ยวกับการแคะหูอ๋อทราบไหมครับว่ามีคำว่าอะไรบ้าง
หนูคิดนะคิดว่าน่าจะเป็นพวกคำว่าแบบ clean pick
อืม
swab อะไรอย่างเงี้ยป่ะคะ spin นะปะ
อ่า นี่นะ ตรงนี้นะ ผมว่ามันมีหลายคน ผมเองก็เคยพูดคำนี้พลาดมาก่อนคำว่าแคะหูเนี่ยนะ
จริง
คือบางทีเราอาจจะจับมาจากคำว่าแคะขี้มูกแคะจมูกใช่ไหมเราก็จะบอกว่า
Like pick your nose อ่าฮะ
pick your nose แต่ว่าในภาษาอังกฤษนะครับเขาไม่ได้ใช้คำว่า pick your ear pick your ear เขาเขาเขาไม่ได้เอา
เขาเออมันเข้าไม่ได้นะเนาะ
เออเขาเข้าไม่ได้ เพราะฉะนั้นนะครับเขาจะใช้คำว่า clean your ear clean your ear
ง่ายๆแค่นั้นเอง clean your ears
ใช่ครับ clean your ears พี่จำได้ว่าอ่าน้องวีวีเนี่ยไปที่เมืองจีนไปเรียนอยู่เมืองจีนตั้งนานใช่ป่ะ
โอเค ใช่ค่ะมีช่วงหนึงไปเรียนที่เมืองจีนมาไปเรียนที่มหาลัยชื่อว่า Shanghai Jiao Tong ต้าเฉวย
โอ้โห
อืมถ้าพูดที่เมืองจีนจะรู้จักเลยเพราะว่าเป็นมหาลัยที่แบบหนึ่งในเซี่ยงไฮ้แล้วก็หนึ่งในสามของเมืองจีน
เหรอ โอ้โห
สนุกมากค่ะเฮียโจชอบมาก
เหรอ งั้นแปลว่าภาษาจีนต้องเก่งมากแน่เลย ใช่ไหม
<laughs> ก็ไม่ค่อยเก่งนะแต่ก็พอได้ก็พอแบบพื้นฐานได้แต่ตอนนี้ก็ทำงานเป็นแบงก์ของเมืองจีน
เหรอ อ๋อ
ทำงานกับแบงก์ที่เมืองจีน
อ่ะพอพูดไปแล้วเดี๋ยวก่อนแล้วคำว่าแคะหูเนี่ยในภาษาจีนเขาใช้คำว่าอะไรครับ
อืมเอางี้ดีกว่ามาเริ่มจากคำว่าหูเฉยๆดีกว่า
อ่าหู
ภาษาจีนเขาเรียกว่าเอ๋อตัว
เออ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่เอ๋อตัว
เออ ตัว
อ่าแปลว่าหูเฉยๆอ่า
อ๋อ
แต่ว่าคำว่า clean หรือว่าทำความสะอาดเขาเขาเรียกว่าชิงเจีย
ชิงเจีย
อุ้ยเก่งจังเลยค่ะพี่โจ้
ชิง ชิงเจีย
ชิงเจียอ่า
อ๋
คราวนี้แต่ว่าเกิดเป็นคำว่า
อ
clean your ear เฉยๆ clean ear เนี่ยก็คือชิงเอ๋อตัว
อ่ะ โอ้โห เอาใหม่ชิง
อ่าง่ายปะ ชิงเอ๋อตัว
ชิง ชิง เอ่อ ตัว
อ่า
โอ
ง่ายมาก้ง่ายปะภาษาจีน clean ear แค่นั้นเอง
พอได้ พอได้ อ๋อ clean ear
ทำความสะอาดหูเหมือนภาษาไทยเลยค่ะอืม
อ๋อง่ายๆเนาะ ดีนะเนี่ยว่ากินขนมจีนมาจะได้พอพูดได้เนี่ย โอเค
ดีค่ะ
มาแกะลองดูกันเลยดีกว่า นี่กล่องอย่างดีเลยนะเนี่ยโว้
สวยชอบ
มันเป็นหัวสว่านเนี่ย
เหมือนสว่านขอโทษ
โอ้หล่นหล่น
เหมือนหัวสว่านเลยอะค่ะ
โอ้นี่ไงแล้วเป็นด้ามแล้วมันแบบว่านิ่มๆด้วยนะครับเนี่ย จะได้ไม่เจ็บหูไง
มันทำมาจากพลาสติกแน่ๆเลยอะค่ะแบบซิลิโคนอะไรอย่างเงี้ยป่ะคะ
เออนะพี่ว่ามันเหมือนซิลิโคนอะมองดูดีๆตรงหัวเห็นไหมมันจะมีลูกศรชี้อยู่ด้วยนะ ถ้าไปหมุนย้อนกลับนี่คือปั่นขี้หูเข้าไปในหูลึกกว่าเดิม
เฮ้ยจริงดิ
ต้องปั่นให้ถูกทางนะไม่งั้นเดี๋ยวขี้หูมันจะ เข้าไปลึกขึ้น
งั้นลองงั้นใครจะลองก่อนดีคะ
มาใครจะลองก่อนดีมาปล่อยให้ฉุบดีกว่า
โอเคได้ one two go
อา
อยู่ก่อน
พี่ก่อนแล้วเนี่ยได้เลยมา เดี๋ยวก่อนเดี๋ยววันนี้นะครับเดี๋ยวจะมาดูกันว่าระหว่างน้องวีวีนะครับกับ ketchup jo นะครับใครจะมีทองเก็บเอาไว้อยู่ในหู
เฮ้ย
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่วันนี้ใครจะมีขี้หูเยอะกว่ากันนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาดูกัน
หมุนเข้าตัวเอง
เดี๋ยวกันถ้าเกิดว่าข้างนี้ก็ต้องหมุนหมุนออกโอเคโอเคเอานะ เอาเลยนะ โอ้ย มัน มันแปลกอะ
จริงดิเป็นยังไงอะ
มันแบบว่า มันแบบมันมัน
มันเหมือนคุณหูใช้แบบ cotton bud อย่างเงี้ยป่ะคะ
ไม่เหมือนนะอันนี้มันแบบว่ามันเต็มรูเลยอะคือพอแหย่เข้าไปแล้วมัน
อุ้ย
<laughs> มันคือคือมันไม่ได้เจ็บนะแต่มันแบบว่ามันจักระจี้อะ
มัน
<laughs> มันมันคล้ายๆกับเป็นก้อนยางอะอัดก็อยู่ในหูอะ โอเค
ได้ปะเฮ้ย
หมุนหมุนอย่างเงี้ยเหรอ
โอเคเอาออกมาแล้วใช่ไหมคะ
โอ้ยเอ้ยมันเริ่มเข้าลึกแล้วมันเริ่มเข้าลึกแล้ว
อ๋อคือมันต้องแบบสว่านหมุนไปเรื่อย
เดี๋ยว เออเออ เอายัง เอายัง
ๆพร้อมยังอ่ะ
เอานะ
โอเคค่ะ
พร้อมนะ หนึ่งสองสาม
เฮ้ย
เฮ้ยไม่มีเลยอ่ะ หูสาขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย
เฮ้ยจริงเหรอเฮ้ยหลอกดาวอ่ะ
เฮ้ยไม่มีเอ้ยแต่มีมีเป็นเป็นผงๆหน่อยหน่อย
ไหนหนูมาลองบ้างดีกว่า
อยากลองไหม
อยากลองมาก
มาโอเคจะใช้ต่อกับพี่เลยไหม
ไม่เอา <laughs> ขอเปลี่ยนได้ไหมคะ
<laughs> โอเคเอาเปลี่ยนเปลี่ยนเอาเปลี่ยน
โอเค
โอเคพร้อมไหม
อืมพร้อมค่ะ เดี๋ยวนะ หนูต้องทำยังไงอันนี้คือหมุนไปด้านนู้นนะ
ใช่จ้ะหมุน
ถ้าเกิดลองฝั่งฝั่งนี้ต้องหมุนโอเค
หูขวาก็หมุนอ่า
เคจะลองดูแล้วนะ เฮ้ย
พี่ไม่ต้องเข้าไปอีก
อ๋อ
<laughs> มันต้องเข้าไปอีก
เฮ้ยมันแน่นจริงๆอ่ะพี่โจ้
เห็นไหมมันแบบว่ามันแปลกดีอะแต่ว่ามันคล้ายๆกับมันล้วงเข้าไปข้างใน
เฮ้ยเหมือนมันเหมือนมันแบบเอาสว่านแบบเจาะหูมันเจ็บอยู่นะ
นั่นอะ
เฮ้ยไม่เจ็บหรอ เฮ้ยเจ็บอ่ะเดี๋ยวนะเออแต่ว่าแบบฟินอ่ะ
เจ็บเหรอ เอาออก
ต้องเอาแบบลึกขนาดไหน
คิดว่าออกมายังเอา
ไม่รู้อ่ะรู้แต่ว่าตอนนี้แบบสว่านแบบ
อ่าเอามาเคาะเลย
ฟินมากอ่ะเริ่มฟินแล้วอ่ะออกแล้วนะคะพร้อม
เอานะ ไหนดูสิ เฮ้ยไม่ไม่มีอยู่หน่อยนึงมีอยู่หน่อยนึงตรงนี้มีอยู่ตรงหัวนี่นิดนึงเฮ้ยมันมีผงผงอยู่เนี่ยเห็นไหมเห็นไหมมันออกมาเป็นผงผงเนี่ยเฮ้ยนี่ไงเนี่ยลงมาอยู่นี่นี่
นิดนึงอ่ะ แล้วมันเหมือน เอ้ย
มีอยู่หน่อยนึง
แล้วมันเหมือนในโฆษณาไหมอ่ะ
มันก็คือตอนแรกพี่ก็คิดว่ามันน่าจะออกมาเยอะแยะเลยนะแต่ว่ามัน
เป็นแบบเยอะๆอะเนาะ
เออ
หลอกดาวอะพี่โจ้
สงสัยหูเราสะอาดมากกว่า
อ๋อจริงด้วย
เออสงสัยหูเราสะอาด
จริงด้วยค่ะ
ดูเหมือนว่าไม้แคะหูของเราเนี่ยจะไม่ได้ work อย่างที่เราคิดเอาไว้นะครับตอนแรกคิดว่าจะมีทองออกมาเยอะแยะเลยแต่ว่าขี้หูออกมาน้อยมากเลยอ่ะ
อืม
มันสู้ไม้แบบตามตลาดนั้นไม่ได้เนาะ
ก็ยังไม่ได้นะแต่ว่าถ้าเกิดในอนาคตเขาอาจจะแบบทำดีกว่านี้ยาวกว่านี้เรื่อยกว่านี้อาจจะอาจจะ work กว่านี้ก็ได้นะคะเฮโจ
ใช่เพราะฉะนั้นนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณน้องวีวีนะครับนี่
อ๋อ
แล้วถ้าเกิดว่าคนอยากจะติดตามน้องวีวีต้องทำยังไงอะครับ
อืมตอนนี้ก็มี Facebook Page นะคะแล้วก็มี
อืม
Instagram นะแล้วก็มีเอ่อ YouTube Channel เหมือนกัน
ต้องไปติดตามนี่เลยช่องน้องเขามีภาพสวยๆเขาไปเที่ยวหลายที่เยอะมากเลยนะใช่ไหมครับ
ชอบค่ะใช่ค่ะเดี๋ยววันหลังจะชวนเฮโจไปเที่ยวด้วย
ได้เลยเดี๋ยวผมจะฝากลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับถ้าจะได้ติดตามน้องวีวีได้โอเควันนี้ขอบคุณมากครับและถ้าหากว่าวันหน้าถ้ามีของเล่นอะไรใหม่ๆเดี๋ยวจะชวนมาเล่นด้วยอีก
อืม <laughs> ขอบคุณมากค่ะยินดีค่ะ
ได้ครับ โอเควันนี้ขอบคุณมากมีแค่นี้เอาไว้เจอกันครั้งหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ <laughs>
<laughs> นี่เพลินเพลินแค่เพลินแค่จนไม่คืนเลยเนี่ย
ฟิน ฟิน ฟินไม่เคย
หมุนก็เพลินเลยเนี่ย
ฟิน <laughs> ขอลองนานๆขอกลับบ้านเลยได้ไหม
มันใช้ดีไหม
จนหนูมันดีนะคือมันต้องแบบหามุมมาแบบ เกลี่ยๆลึกๆแล้วหนูก็แบบ